สรุปผลการแข่งขันศึก RWS วันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างพรวิเศษสโชคมีชัยครับนักชกแดนใต้จากสุราษฎร์ธานีครับ เจอกับทอมมี่คาร์เตอร์จากสหราชอาณาจักรครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับมาดูนักชกฝรั่งจากอังกฤษครับเปิดเกมมานี่ เดินใส่ครับจังหวะบวกแลกหมัดกันครับแม่เจ้าแสงหรือเจ้าพรวิเศษครับวันนี้ มีจังหวะเฉิดฉายในศึก RWS ครับโอ้จังหวะนี้จังหวะเสียหลักครับ พยายามบอกกรรมการว่า no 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 ไม่โดนอาวุธครับเออกรรมการเขาก็ไม่ได้นับต่อครับเอ้ยยองต่อเออ พรวิเศษจึงหาจังหวะครับหมัดซ้ายคอยจุกจิกกวนใจไปเรื่อยแล้วมีจังหวะหมัดซ้ายที เริ่มโดนแล้วฮะทางด้านของเจ้าทอมมี่ครับพยายามพยายามหมัดซ้ายทีเอา แม่จังหวะนี่มันเริ่มติดเครื่องมาเลยแล้วหมัดขวาโอ้โห เหมือนจะเหมือนจะลุกได้ครับ แต่ลุกขึ้นมาแล้วขาเปรี้ยครับยังมีอาการเมาเซครับจากนั้นตาลอยกรรมการยุติไปเลยครับนี่ฮอนดากเลยพรวิเศษครับ ลูกพี่ครับเสียตูสอโชคมีชัยครับ ปิดเกมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ พยายามจะต่อยหมัดซ้ายอยู่หลายครั้งครับ แต่กลายเป็นว่าหมัดขวาทีเด็ดครับปิดเกมเจ้าทอมมี่คาร์เตอร์ไปเดี๋ยวดูภาพช้าจังหวะที่บวกหมัดกันครับหมัดขวาถึงก่อนครับ หมัดหน้าฮะ แม่ มันโดนเต็มโดนเข้าจุดจริงๆเลยครับ นี่ฮะ หมัดขวาตึ้งโอ้ย โดนหนักจริงๆฮะหมัดนี้ของเจ้าพรวิเศษครับ ปิดเกมได้แบบเป็ดเสร็จเด็ดขาดครับชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งนะฮะแสดงความดีกับ เจ้าพรวิเศษสอโชคมีชัยด้วยครับคุณผู้ชมครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับ เป็นทางด้านของสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับ นักชกจากนครราชสีมาครับเจอกับ เพชรก้องฟ้าบอเทคโนหลวงปู่สวงจากศรีสะเกษครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ วันนี้เพชรก้องฟ้ามาเข้าเวรแทน เพมาสุฟาการีครับที่ถอนชกไปครับ พยายามจะเดินทำแต่ดูแล้ว จังหวะออกอาวุธของทั้งคู่ดูจะเบาไปหน่อยครับขณะที่เพชรก้องฟ้าเนี่ยก็ เดินจริงครับแต่อาวุธนี่ดูเบาครับ สิงห์ดำก็เหมือนกับ คอยตั้งรับครับหัวแข้งซ้ายครับแหมยังละอ่อยม่อยม่อยมากครับ เพชรก้องฟ้าครับแต่ อาวุธนี้ไม่ค่อยจะเข้าเป้าครับน้ำหนักเขาไม่ค่อยจะมีด้วยครับ มาเข้าเวรแทนแล้วดูว่าน่าจะมาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมีจังหวะสามารถได้ครับ แต่ถือเขาบอสเมนพ่อแปะพี่น้องเอ่ย นี่ฮะเดินมาโดนแข้งซ้ายครับ เดินมาจับในก็หัวซ้ายติดอีกทีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับแต่นั้นของเพชรก้องฟ้าครับ ขณะที่สิงห์ดำเองก็ ต่อยแบบ play safe ครับ ไม่ได้ ต่อยแบบ เอาเป็นเอาตายนะครับเน้นผลแพ้ชนะครับนี่ฮะสุดท้ายครบยกไปแล้วครับ ผลลูกคักอยู่ปูเอ้ยเกือบรับไฟกระได <laughs> ในด้านของสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับชนะคะแนนสามสิบ ยี่สิบเจ็ด สามเสียงเอกฉันท์ขาดลอยครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามของรายการครับ รุสลานนากิเยฟจากอาเซอร์ไบจานเจอกับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงจากเมืองสร้างสุรินทร์พี่น้องเอา มือนี้มวยแทนมาอีกแล้วครับรุ่งรัตน์เข้าเวรแทนนักชกต่างชาติจากฝรั่งเศสครับที่ถอนชกไปครับ วันนี้ต่อยกันในพิกัดปล่อยๆครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ปอนด์ครับ หลังๆนี่รุ่งรัตน์เห็นไปเฉิดฉายอยู่ที่ กัมพูชานี่หลายไฟครับ วันนี้ได้โอกาสมาต่อยในศึก RWS ครับดูสภาพร่างกายมาก็เหมือนกับ แม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นธรรมชาติของมวยที่มาเข้าเวรแทนแล้วโดนหมัดขวาครับเริ่มเซครับรุ่งรัตน์เอารอดไม่รอดครับ มีอาการครับเริ่มเป้าปากแล้วพี่น้อง ลุสลานี่ แกทรงละไม้คล้ายๆกับ ชิงกิสอาราซอฟเลยครับนักชกจากอาเซอร์ไบจานด้วยกันแล้วก็ไว้หนวดไว้เคราเหมือนกันซะด้วยครับ หน้าตาก็คล้ายๆกันครับ วันนี้ลุงรัตน์นี่ หาจังหวะฮะจะบวกจะแลกแต่พอตัวเองโดนแล้วมีแกว่งครับขยับวางแข้งซ้ายครับ ลุสลานโดนเตะครับก็ดันหงายไปครับเสียหลักครับจังหวะนี้ครับกรรมการสับมือชกต่อครับ ลุสลานครับเดินต่อเนื่องครับ มีจังหวะที่จะ ปักศอกครับขณะที่รุ่งรัตน์เองก็เริ่มแผ่วลงไปกันนี่ยกสองเท่านั้นครับ วางแข้งซ้ายแล้วโดนหมัดขวาคือ ขยับขยับเข้ามาหมัดซ้ายขวาโดนแล้วครับเอวเอียงเมาหมัดขวาอีกทีเริ่มมาแล้วโดนหมัดซ้ายครับก้นขี่ทางเลยครับรุ่งรัตน์ครับ นางก็ซอกอดเขาซึมเศร้าเอาจังใดดี นี่ใส่เอฟเฟกต์พร้อมนั่นตัวจบเลยครับ แม้ท่านจะร้องเพลงเลยครับ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆครับรุสลันนากิเยฟครับ ปิดเกมรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกได้ดูภาพช้าครับเนี่ยหมัดซ้ายครับ หงายเก่งไปฮะ แต่สภาพนี่ดูสู้ไม่ได้จริงๆครับ ตรงนี้ฮะทางด้านของรุ่งรัตน์ครับ มาแทนมาเข้าเวรกระทันหันครับโดนทื่นเข้าบ้างแต่ดอกนี่เกือบหัวมันวูบไปตั้งแต่จังหวะนี้แหละพี่น้อง มาถือก็เต็กอยู่ซินมัดนี่ครับดูจังหวะที่โดนเนี่ยจังหวะเรานี้เป็นหมัดซ้ายครับปึ้งเข้าไปข้างพญายลุงรัตครับก้นขี้ทั้งครับมองกับพี่น้องเอ๋ยโอ้ใส่หัวเลย นี่ครับจากนั้นก็ จอดป้ายไปในยกที่สองครับเป็นลุสลานนากิเยฟครับปิดน็อกไปในที่สุดครับมาต่อที่คู่สุดท้ายคู่เอกของรายการคู่ที่สี่ครับเป็นการป้องกันแชมป์เฉพาะกาลของเวทีราชดำเนินรุ่น เวลเทอร์เวทครับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์จากกาฬสินธุ์ครับเป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่ณปัจจุบันครับ เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างเจ้าแมนชูเจริญดาบรันสารคามครับ มวยจากเมืองมหาสารคามครับพี่น้องครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับจับตาดูครับคู่นี้ภาคที่ห้าครับ เจอกันมาสี่ไฟนี่ผัดแพ้ชนะกันมาคนละสองครั้งครับ ใครจะเป็นฝ่ายขึ้นนำ สามสอง จับตาดูครับ แล้วก็เป็นเกมที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ไออีสานนวลกันพี่น้องกาฬสินธุ์กับสารคามครับบ้านไกลเรื่อนเคียงบ่ต้องจองเกงไกลกันน้องนำกระรดนวลกันเอาให้ถึงนอกรถนะอืมวันนี้นี่หนึ่งล้านเล็กมานิ่งจริงๆครับวางแข้งขวาครับ ดูเหมือนเหมือนทางด้านของชูเจริญเนี่ยมาดูมาใหญ่กว่าด้วยนะเวทนี้ฮะ หนึ่งล้านเล็กนี่มานิ่งคอย หาจังหวะหาช่องครับ ที่จะใช้อาวุธเด็ดในวันนี้เตรียมหมัดมา ค่อนข้างดีฮะ ไม่บุ่มบ่ามไม่ใช้อารมณ์ครับในการออกแล้วมีหมัดซ้ายขวาในจังหวะนี้ต้นหมัดขวาอีกทีแล้วก็ค่อยๆโอ้มันเร็วจริงๆครับเนี่ยหมัดเย็บซ้ายสองทีแล้วก็หมัดขวายิงเข้าเต็มๆแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาอีกทีแล้วก็หลับเลยครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเกมเนี่ยจะจะจบเร็วแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสุดสะใจครับ คือผมสัมภาษณ์หลังเกมเนี่ยหนึ่งล้านเล็กเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่คิดไม่ฝันว่า เกมภาคที่ห้าเนี่ยมันจะจบแบบนี้ไม่คิดว่าจะน็อกทางด้านของเจ้าชูเจริญได้นะครับ เนี่ยสะใจครับอืมโอ้โหสุดจริงๆครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ประกาศนะฮะว่าพร้อมที่จะตามล่าเข็มขัดเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับ นี่ฮะโดนชุดนี้เข้าไปหมัดเย็บซ้ายสอง สองครั้งก่อนครับนี่ครับ แล้วก็มีจังหวะที่ตามมา follow ด้วยหมัดขวาครับแล้วก็หลับกลางอากาศครับปึ้งนี่ฮะ แต่โดนเต็มจริงๆครับ โอ้โห หมัดคมจริงๆครับหนึ่งล้านเล็กภาคนี้เนี่ยกลับมาในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เดือดเลยครับ หมัดคมจริงๆเนี่ย ปัง ก็ชนะน็อกไปในในยกที่หนึ่งครับแล้วก็เนื่องจากที่สามารถคว้าชัยได้เนี่ยได้รับโบนัสนะครับรวมแล้ว สามแสนห้าหมื่น บาทหยิบสดทันทีครับ อย่างที่บอกไปฮะเจ้าตัวก็ประกาศตามล่าสองเข็มขัดครับรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์กับตะเภาแก้วแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์กับดามพรัญชัยต้องรอดูว่าเมื่อไหร่นะครับผลการแข่งขันของศึก RWS เมื่อคืนวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายฝากด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ดูมวยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบีมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ